สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 3 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 62 65 68 69 นะ 90 91 93 95 96 98 เด้อเอาทั้งสองแนวทางมารวมกันนะ815 693 869 169 นะลาว VIP เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าบนเข้าล่างเด้อวันนี้ขอให้แตก 3 ตัวนะ จับคู่ก็ 6 9 9 6 8 1 1 8 6 8 8 6 9 1 1 9 เนาะต่อไปสามัคคี V 5 กับ 8 6 กับ 9 5 0 5 1 5 3 5 6 5 8 5 9 8 0 8 2 8 5 8 6 8 9 5 8 2 6 8 2 5 9 3 8 9 2 จับคู่ก็ 6 8 8 6 5 9 9 5 นะคะ ก็ขอทุกคนโชคดีเด้อ 951 ลาว VIP สามัคคี VIP แล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้มาแนวทางเดียวกันนะคะ 3 แนวทางนี้เนาะลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีมาแนวทางเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ